มาชมอีกคู่นะครับ
เอาละครับ
นัดชิงชนะเลิศ
เอาละครับท่านผู้ชมมาดูเรือคู่นี้ครับเป็นการใหญ่ยาวและยาวใหญ่เพชรพัชระไทยน้ำทิพย์อยู่ในร่องน้ำสีแดงกับอัครมงคลราชธานีในร่องน้ำสีน้ำเงินใส่กันมาเป็นระเบิดเติมเติมเลยทีเดียวหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายพายต่อพายเอาละเว้ยเอาละวะใส่กันมาแบบจ้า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 แล้วจ้า
สนามกรมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์
โอ้จ้าจ้าจ้ากันมาดูครับตอนนี้สี่ร้อยสิบเอ็ดมันผ่านมาแล้วครึ่งทางอยู่ที่สามร้อยเมตรประตูจังหวะเป็นชนะอยู่ที่ร่องน้ำสีแดงพวกอัครมงคลอยู่ตรงน้ำสีน้ำเงินต่างคนต่างคู่ต่างคนต่างกินต่างคนต่างนี้ต่างคนต่างตีตียานเปิดไปพายเข้าเกียร์หนึ่งเกียร์สองเข้าเกียร์สามหนีเกียร์สี่จะหนีรอดปลอดภัยหรือไม่
เอาละครับล่องน้ำแดงพยายามจะสับแข้งนี้บับกันแข้งนี้พยายามสับมาพยายามสับขาลอกต่อมาไม่ธรรมดาแล้วลงเงินพระจันทร์หน้ากันเจอนี่ไม่การส่งตั้งใส่กันมาจ้าจ้าจ้าใส่กันมาจ้าจ้าจ้าหนีไปหนีไปสุดท้ายก็
เรือเข้าเส้นชัย
เรือยาวใหญ่ไม่เกิน ห้าสิบห้า ฝีพาย คู่ที่ ยี่สิบ รอบถ้วยสาย ระหว่างเรือเพชรพัชระไทยน้ำทิพย์ร่องน้ำแดง กับเรืออัครมงคลราชธานีร่องน้ำน้ำเงิน คณะกรรมการเส้นชัยได้ร่วมกันตัดสินให้เรือร่องน้ำแดงคือเรือเพชรพัชระไทยน้ำทิพย์เป็นฝ่ายชนะค่ะ
กับขออนุญาตขอบคุณนะครับทีมงานของ